โอเค สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon นะครับ วันนี้ก็เป็นตะลุยโจทย์ NL2 นะครับ Day ที่ 177 นะครับ ก่อนจะเริ่มทำโจทย์นะครับ ถ้าน้องๆ คนไหนเนี่ยที่พอมีเวลานะ พี่ก็แนะนำว่าให้ลอง pause วิดีโอแล้วก็ลองทำด้วยตัวเองก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ แต่ว่าถ้าน้องๆ คนไหนเนี่ยที่เวลาน้อยก็ไม่เป็นไรนะ ก็คือเปิดฟังทบทวนไปได้เลยนะครับ โอเค ใครพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเคสผู้ป่วยหญิงนะอายุ 60 ปีเนี่ยมีบ้านอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ มีไข้นะครับ มีไอเรื้อรังมา 1 เดือน เหนื่อยง่ายมา 2 สัปดาห์นะครับ ตรวจร่างกายก็มีไข้นะครับ vital sign อะไรอื่นก็อยู่ในเกณฑ์ปกติดีนะ มีหายใจเร็วนะครับ แล้วก็ มีซีดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็คลำตับได้หน่อยก็เหมือนจะบอกว่ามีตับโตนะครับ แล้วก็มี positive splenic dullness นะครับ อันนี้ก็บอกว่าม้ามโตนะ ก็คือจะบอกว่ามีม้ามกับตับโตเนี่ยแหละ ครับตรวจร่างกายเนี่ยเจอแลบไปกลูโคสให้แบบ 260 เป็นไงครับ ก็แสดงว่าคนนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นเบาหวานแล้วแหละนะครับน้ำตาลค่อนข้างสูงนะครับ ถึงแม้ไม่ใช่ fasting blood ก็ตามนะ แต่ ปกติน้ำตาล random plasma glucose เนี่ยนะครับ ก็ไม่ควรเกิน 200 ใช่ไหมครับ เพราะว่าในเกณฑ์แดกเบาหวานเนี่ย random plasma glucose เนี่ยถ้าเกิน 200 ก็ ร่วมกับมี clinical ก็แดกเบาหวานได้เลยใช่ไหมยังไง 260 เนี่ยก็น่าจะเป็นเบาหวานแหละนะครับ แล้วก็อ่ะมีBUN creatinine ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ creatinine 4เลยเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบโอ้โหนะอาจจะเป็นโรคไตนะครับ ระยะหนักท้ายๆแล้วนะครับ ตรวจ เอ็กซเรย์นะครับ ก็เห็นเป็น patchy infiltration both lower lung view นะครับ ก็มี lung infiltrate ด้วยนะ แล้วก็ ultrasound abdomen นะครับ เห็น splenomegaly นะครับ แล้วก็ multiple hypoechoic lesion นะครับ อันนี้เขาน่าจะให้มาเรื่องของอะไรครับ เรื่องของ ไอ้ม้ามโตใช่ไหมมีตับโต แล้วก็เห็น multiple hypoechoic lesion ที่ม้ามนะครับ แสดงว่าน่าจะเป็นอะไรพวก abscess อะไรพวกนี้นะครับ น่าจะเป็น splenic abscess นะครับ ดังนั้นถามว่านึกถึงอะไร คือ จาก การอ่านโจทย์รวมๆนะครับ มันให้จังหวัดกาฬสินธุ์มานะเป็นภาคอีสานใช่ไหม แล้วก็เหมือนมีเรื่องของrespiratory symptom นะ เป็น pneumonia นะครับ แล้วก็บวกกับเรื่อง ตับโตม้ามโตและอัลตราซาวของ abdomen เนี่ยให้มาลักษณะเป็นเหมือนเป็น splenic abscess นะครับ ดังนั้น น่าจะนึกถึงเป็นอะไรครับ melioidosis นั่นเองนะครับ ตอบข้อ B นะ melioidosis คือ melioidosis เนี่ยนะครับเชื้อนะครับชื่อเชื้อเนี่ยชื่อว่า Burkholderia นะ pseudomallei นะครับ โดยการ transmission เนี่ยมันจะผ่านทาง เชื้อมันจะไปปนปะปนกับพวกดินนะพวกน้ำที่มันไม่สะอาดนะครับ แล้วก็ ติดทางการ contact พวกนั้นแหละนะครับ เช่นอาจจะมีแผลนะที่มือที่เท้าหรืออะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปทำงานที่มันต้องมีการอยู่กับดินอยู่กับน้ำนานๆนะ เช่นพวกเกษตรกรอะไรพวกนี้นะครับ นะ หรือจะเป็นการสูดหายใจเข้าไปก็ได้นะ เป็นสูดฝุ่นสูด แอโรซอลที่มันมีเชื้อเข้าไปเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ หลักๆจะเป็นอันนี้ นะครับ ทีนี้นะครับในของประเทศไทยนะครับ ก็ จะสังเกตว่ามันจะเด่นนะในทางภาคอีสานนะครับ ตัวสีแดงๆเนี่ยก็คือพื้นที่ที่มีแบบจำนวนผู้ป่วยเยอะนะครับ ในโรค melioidosis นะครับ สังเกตว่า ภาคอีสานนะหรือตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะเป็นค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้มี risk factor ที่สำคัญคือมันมักจะเป็นในพวก immunocompromised host นะครับ พวกอะไรพวก DM แอลกอฮอล์นะ liver disease นะหรือเป็นโรคไตหรือเป็นทาลัสซีเมียนะครับ มันมักจะต้องให้ตรงนี้มานะครับ นะ มักจะต้องให้ตรงนี้มาเลยแหละนะครับ อันนี้เป็น key สำคัญนะที่เราต้องจำไว้โดยเฉพาะเบาหวานนะครับ โดยเฉพาะเบาหวานนะ <coughs> ครับทีนี้อาการนะครับ ของ melioid เนี่ยคือจริงๆต้องบอกว่าอาการมันค่อนข้างมีได้หลากหลายระบบนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยจำเพาะเจาะจงสักเท่าไหร่นะครับ คือ มันอาจจะไปคล้ายกับโรคอื่นๆได้หลากหลายนะครับ จะเป็นทั้ง acute ก็ได้เป็นทั้ง chronic ก็ได้นะครับ จะเป็นอาการแบบ localize ที่อวัยวะใดอวัยวะหนึ่งก็ได้ หรือจะเป็นแบบ disseminated นะเป็นหลาย organ system ก็ได้นะครับ แต่ organ system ที่มักจะ involve บ่อยเนี่ยก็คือ อันดับหนึ่งก็คือจะเป็น respiratory นะ จะ involve บ่อยจะเป็น pneumonia ก็ได้นะ หรือเป็น lung abscess หรือมี pleural effusion เนี่ยก็ได้นะครับ นะรองมาก็เป็นพวก skin นะอาจจะมี skin abscess มี skin ulcer อะไรเงี้ยได้นะครับ แล้วก็ อาจจะมี visceral abscess ได้ เช่นเป็น liver abscess นะครับ splenic abscess นะครับพวกนี้นะครับ อย่างในภาพนี้นะเป็นภาพ CT ที่เอามาให้เห็น ที่มี เป็น spleen abscess นะ นี่คือ spleen ใช่ไหมแล้วฝั่งนี้ก็เป็น liver abscess นะครับ ทีนี้การ investigation นะ gold standard เนี่ยจะใช้เป็นการ culture นะ specimen ที่เราสงสัย เช่น สมมติเป็น pneumonia แล้วก็ส่ง sputum ใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นอะไร liver abscess แล้วก็ส่ง culture ไอตัวหนองของ liver ตรงนั้นใช่ไหมนะครับ หรือว่าเป็น pleural effusion ก็เอา pleural effusion ไปส่งนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่า มี organ involvement อะไร แล้วก็ส่ง culture ของ specimen นั้นๆนะครับ เป็น gold standard เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมี gram stain นะที่เขาจะให้ลักษณะมาว่าเป็น bipolar staining นะครับ ก็คือมันจะติดเป็นเด่นที่หัวกับท้ายนะ ตรงกลางจะติดน้อยกว่านะครับ บางทีเขาจะเรียกเป็นลักษณะเป็น safety pin appearance นะครับ safety pin ก็คือเข็มกลัดเนี่ยนะครับ ก็คือเห็นไหมมันจะเด่นหัวท้ายตรงกลางมันจะจางๆหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมเด่นหัวท้ายตรงกลางจางๆ จริงๆไอ้ safety pin appearance เนี่ย bipolar staining เนี่ยมันก็เจอในเชื้อตัวอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะ gram neg บางอื่นตัวอื่นๆมันก็เจอได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าในข้อสอบบางที มันถ้าให้อันนี้มาก็บางทีจะนึกถึงโรคนี้ซะเป็นส่วนใหญ่คือข้อสอบมันมักจะไม่ได้หลอกอะไรมากมายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการส่งแอนติบอดีนะก็อาจจะช่วยได้แต่ว่า อยากให้เรารู้หลักๆไว้ว่า culture เป็น gold standard นั่นแหละนะครับ ส่วน melioid นะครับ melioid titer เนี่ยอันเนี้ยไม่ค่อยช่วยนะครับ unreliable นะก็ไม่ได้นำว่าให้ส่งนะครับ melioid titer มัน sens spec ไม่ค่อยดีนะครับโอเค อ่ะส่วนเรื่องของการ treatment เนี่ยก็คืออย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องจัดการ source of infection นั้นใช่ไหมครับสมมติถ้าเป็น liver abscess นะหรือเป็น abscess ที่ไหนเนี่ยเราก็ไป drain ออกตรงนั้นนะครับให้มันเคลียร์ infection ตรงนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับก็ เริ่ม initial intensive therapy นะช่วงประมาณ 1-2 สัปดาห์เนี่ยอันนี้จะใช้ first line เนี่ยจะเป็น ceftazidime นะ ceftazidime หรือ meropenem ก็ได้นะครับ หรือ meropenem ก็ได้นะ ต่อมานะครับก็คือ eradication therapy นะก็คือเป็นการให้เพื่อป้องกันการกลับเป็นซ้ำ ในระยะนี้จะใช้เวลาประมาณ 3-5 เดือนเลยนะครับ จะให้เป็น co-trimoxazole นะก็คือ trimethoprim กับ sulfamethoxazole นั่นเองนะ co-trimoxazole นะครับหรือเป็น amoxiclav ก็ได้นะครับโอเคไหม นะครับ ทีนี้การ prevention นะครับการ prevention ก็คือ ต้องหลีกเลี่ยงนะการสัมผัส ดินสัมผัสน้ำด้วยมือเปล่าเท้าเปล่านะครับเราก็ต้องให้ advice นะครับตรงนี้ อ่ะทีนี้พอเรากลับมาดูข้อนี้นะครับก็สังเกตว่าหนึ่งเขาให้ ภูมิลำเนาเนี่ยมันอยู่ทางแถบอีสานใช่ไหมอ่ะเรามาด้วยไข้ไอเรื้อรัง น่าจะเป็นแบบ แล้วก็ยังมีchest X-ray เป็น patchy infiltration น่าจะเป็นอะไรน่าจะเป็นแบบ pneumonia อะไร something ใช่ไหมครับแล้วก็มันยังมีแบบพวก visceral abscess อ่ะมี liver ก็เหมือนจะโตนิดๆนะครับแล้วก็มี splenic dullness positive ด้วยแล้วก็ confirm มาว่าเป็น multiple hypoechoic lesion น่าจะเป็น splenic abscess จริงดังนั้น รวมกับunderlying ของเขาที่เขาให้ lab glucose มาเนี่ยเยอะเนี่ยแล้วก็มีน่าจะเป็น ESRD ด้วยดังนั้นเนี่ยก็น่าจะ เข้าได้กับเรื่องของ melioidosis นั่นเองนะครับ โอเค อ่ะต่อมานะครับอันนี้ก็ โจทย์คล้ายๆกันเลยนะอาจจะเป็นข้อเดียวกันก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีการ ซ้ำกันเกิดขึ้นนะครับก็คือ ชายเป็นชาวนาด้วยอันนี้ก็ให้มานะว่าเป็นชาวนาใช่ไหมอยู่กาฬสินธุ์ด้วยอ่ะอีสานไข้หอบเหนื่อยมาอ่ะเป็น pneumonia แหละมี patchy infiltration creatinine มี creatinine rising นะครับ เขาซาวเจอ multiple nodular hypoechoic mass ก็น่าจะเป็น abscess นะแต่ไม่ได้บอกที่ไหน liver หรือว่า spleen นะครับแต่ว่าจากโจทย์เราดูรวมๆนะครับก็น่าจะเป็น melioidosis นั่นเองนะครับ นะ อ่ะต่อมานะครับ Gram stain ให้เป็น gram negative bipolar staining นะ อันนี้โจทย์จดมาค่อนข้างน้อยมากนะครับ แต่ความจริงเนี่ยก็คงต้องมีเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าคาดเดานะครับว่าถ้าให้มาเนี่ยก็น่าจะต้องนึกถึงพวกแบบMelioidosis เป็นอย่างแรกนะ Burkholderia นะ pseudomallei นะครับ อ่ะต่อมานะครับผู้ชาย underlying เป็น DM นะมี liver abscess แล้วก็ splenic abscess ultrasound abdomen เนี่ย multiple lesion เป็น cartwheel appearance อะไรก็คือเป็นลักษณะของ abscess นั่นแหละนะครับ นะก็ น่าจะ ตอบอะไรครับ ก็น่าจะตอบเป็น Burkholderia pseudomallei นั่นเองนะ <coughs> นะอันนั้นคือจากเราดูก่อนมี underlying มานะครับ คือโจทย์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ NL2 เนี่ยเวลาเขาให้ เรื่องของ underlying นะครับหรือว่า risk factor อะไรบางอย่างมาเนี่ย บางทีมันมักจะใช้ตลอดเลยนะครับ เช่นบางทีบอกคนไข้เป็น DM เนี่ยเราก็ต้อง pick up แล้วหรือว่าคนไข้นะครับเป็น HIV หรือเป็น IVDU อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันว่าบางทีเอามาใช้ได้ตลอดเลยนะ หรือบางทีเขาให้อาชีพมาอะไรเงี้ย บางที มันก็เอามาใช้เป็น risk factor เอามาใช้เป็นประกอบการวินิจฉัยได้ด้วยนะครับ ต่อมาชาวนาอายุ 50 ปีนะ มีไข้ไอมา 1 เดือน blood sugar สูงนะครับ อันนี้ก็step เดียวกันนะ ได้เป็นแบบ DM แหละ แล้วก็ เป็นเหมือนมีลักษณะของการ respire ใช่ไหมเป็น pneumonia นะครับ แล้วก็อัลตราซาวไปเจอ multiple hypoechoic lesion ก็น่าจะเป็น melioidosis นั่นแหละนะครับ บางทีก็ถามเชื้อบ้าง บางทีก็ถามชื่อโรคนะ เราก็ต้องรู้ไว้ด้วยนะครับว่า Burkholderia pseudomallei เนี่ยทำให้เกิดชื่อโรคชื่อว่า melioidosis นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของ melioidosis ก็ออกมาเรื่อยๆนะสำหรับเท่าที่ดูนะออกมาเรื่อยๆ ก็ ควรรู้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้โรคนี้อาการเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะครับ มันไปคล้ายคลึงกับอย่างอื่นได้นะครับ เช่นเนี่ยมันให้อาการคนไข้ไอเรื้อรังมาอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องแยกกับอะไรแยกกับ TB นะ บางทีก็อาจจะต้องส่งเรื่องของ rule out เรื่อง TB ไปด้วยแหละนะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้มันดันให้เรื่องของไออัลตราซาวเรื่อง อะไรว่าเป็นแบบพวก visceral abscess มาเนี่ยบางทีมันก็ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ หรือบางทีเขาให้ ลักษณะมาอย่างเงี้ยแบบเป็นชาวนา หรือว่าเป็นคนอีสานอะไรอย่างนี้มานะครับ มันก็จะช่วยบอกเราว่าเออเออมันน่าจะ ทาง ด้านอีสานเนี่ยมันมี melioidosis ที่มันเป็น โรคที่มันเจอได้บ่อยกว่าภาคอื่นๆนะครับ ก็อาจจะเอามาช่วยในการวินิจฉัยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ melioidosis นะก็แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า culture นะเป็น gold standard ในการ investigation นะครับ ส่วนการ treatment นะครับ เราก็ต้องกำจัดซอสก่อนนะครับ source ของ infection เนี่ยเป็น abscess ที่ไหนก็ไป drain ที่นั่นก่อนนะ แล้วก็อย่างที่2นะครับในช่วงของ intensive therapy นะให้ยาเป็นอะไรครับ ceftazidime นะหรือพวก meropenem ก็ได้นะ หลังจาก intensive therapy เสร็จแล้วเนี่ยในช่วง1ของสัปดาห์เสร็จแล้ว ก็ต้อง eradication therapy ต่อนะ คือป้องกันการกลับเป็นซ้ำนะ ให้เป็น co-trimoxazole นะ หรือเป็น Augmentin ก็ได้นะครับ กินยาวหน่อย 3 เดือน 5 เดือนอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ Melioidosis น้องๆ คนไหนสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ไว้เดี๋ยวพี่จะหาเวลามาตอบให้ฟังนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน day 178 นะครับ ก็ก่อนจากจะไปพี่ก็โปรโมทคอร์สนิดนึงนะ ตอนนี้พี่มีคอร์สตะลุยโจทย์นะครับ NL2 นะสำหรับบท medicine โดยเฉพาะนะครับ ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามได้นะครับที่ไลน์แอด นะครับผมโอเค แล้วเราเจอกันใหม่ใน day 178 ครับ สวัสดีครับ